ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู น้ำมันพวงมาลัย power ของรถ Ford Escape น้ำมันรั่ว รั่วที่ปั๊ม รั่วอย่างนี้มีเท่าไหร่ก็หมดครับ เดี๋ยวเราจะใช้ปั๊มน้ำมันดูดออก ไฟบวกลบไฟบวก12 โวลต์ ที่มาจากพวงมาลัย power ครับถอดตัวนี้ออกก่อน ครับถอดออกให้มันสะดวกมันเกะกะครับ ครับยกออกไปไกลๆไว้ ไอ้น็อตขัน หน้ามูเล่ ของปั๊ม power ยากมากถอดไม่ได้ชิดกับขา ครับขาติด ซัพพอร์ตรับเครื่องมันติดต้องตัดบล็อก วันนี้ไปซื้อไม่ได้วันอาทิตย์ตัดบล็อกแล้วเอาเชื่อม มันนี้เข้าไปเพราะตูดมันยาวตัดทิ้งไปแล้วตอนนี้ก็เหลือว่าเราจะ ขันต้องเชื่อม แล้วเชื่อมตัว ออกมาได้ โอ้ง่ายมากแล้วครับ นี่ครับ ออกไปแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะเอาสายพานออก ต่อไปเป็นขั้นตอนเอาสายพานออก เพื่อที่จะเอา ถอนโมเล่ออกมาโอเคครับ เราจะเอาสายพานนี้ออกครับ สายพานจะเอา เพื่อที่ งัดเลยครับ งัดให้สายพานมันหย่อน เนี่ยงัดอย่างนี้ไปแล้วก็ปลดสายพานออกมา เนี่ยงัดแรงๆหน่อยใช้แรงเยอะๆ ปลดสายพานเลยครับเนี่ยปลดสายพานออก โอเคนี่นะครับ ไม่รู้อะไรหลุดออกมา โอเคตอนนี้เราก็ปลดสายพานได้แล้วตัวบนนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะพาดู นะแล้วมันจะ โยกไปโยกมาโอเคออกมาแล้ว ครับลูกนี้แหละ ครับเห็นไหม ว่าน้ำมัน power โลซีนหน้าแน่นอนครับ เยอะหมดเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปถอดน็อตออกมา ครับ มันเป็นอะไรที่ถอดยากมากครับตัวนี้ ถอดยากที่สุด เลยนะ ครับถอดยากมากว่าจะออกได้เปล่าเนี่ย ออกไม่ได้ เดี๋ยวนึกกันผมจะออกยังไง ต้องปลดขานี่หรือเปล่า ออกด้านโน้นโอเคแล้วครับ ออกมาแล้วครับเราไม่ใช่อู่ถอดยากชั่วโมงหนึ่ง ใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าๆครับหนึ่งก็ต้องถอดจานออกก่อนนะสายพาน แล้วก็มาถอดตัวเสื้อ ถอดตัวเสื้อนี้ออกมา น็อต1 2 3 4 5น็อต5นะครับ น็อต5ตัวหัก หามันหัก ไอ้ตัวนี้ power ครับ รั่วไม่รู้รั่วตรงไหนเลยเรา คอยรื้อดู ว่ามันรั่วจากตรงไหนกันแน่ครับโอ้ยมันรั่ว สายพานไปหมด โอเคครับแคบมากใช้เวลาถอดประมาณชั่วโมงกว่าๆครับเพราะเรามือใหม่ ถอดครั้งแรกเราไม่รู้มุมมัน เป็นธรรมดาครับ ครั้งต่อไปก็คงจะง่ายครับ เป็นอะไรที่ ช่างอู่ไม่ค่อยอยากจะรับรถรุ่นนี้ ครับ โอเคครับ นี่ครับ เหมือนของคล้ายๆกันแหละครับ คล้ายๆกันสังเกตให้ดี อันนี้มีเสานี่อยู่ นะล็อก เสา มีใบปั๊มมีซีลยางนะครับมีซีลยาง มีตุ่มซีลยางตรงนี้ ว่า ก็ดู แกะดูว่ามีอะไรผิดปกติ เสื้อมันก็ตรงนี้แหละครับเสื้อ นี่ก็ไม่มีอะไร แค่ตัวนี้ล็อกบ่าล็อก ตัวนี้ไม่ให้ขยับมุมนี้ มุมนี้ ถ้าเราจะกลับกัน ก็เหมือนเดิมนะครับกลับไปทางไหนก็เหมือนเดิม เนี่ยครับ ครับ ใช้ได้สองทาง โอเค นะ อันนี้ใบปั๊มมันหลุดออกมาครับ ใบปั๊ม แล้วก็ใส่เหมือนเดิม ไม่เห็นโทษที ใบปั๊ม ใบปั๊ม ครบนะครับ ปั๊ม โอเค มีบาร์ เข้าตัวนี้ ครับ จะถอดมาทางนี้ ก็อย่างนี้แหละฮะ ใบปั๊มชอบหลุดระวังหายครับใบปั๊ม ระวังหาย ครับสองทางนี้เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวหลงครับเวลาประกอบ ไม่ต้องกลัวหลง มันลง ครับเนี่ย ซีลตัวนี้ ก็คือมันจะอยู่ในนี้แหละ วางอยู่ตรงนี้ ครับ ตรงนี้มีตุ่มมีหลุม นี่มีตุ่มมีหลุมกลับด้านในก็ได้ครับเนี่ยครับได้เหมือนกันหมด ตอนนี้ เราจะมาถอดตัวนี้ออกซีลตัวนี้น่าจะรั่ว น้ำมัน โอเคนะครับ เทน้ำมันนี้ทิ้งก่อน ต่อไปเราก็ล็อกนี้ นะ ถอดอันนี้ออก ครับ ชิปล็อกครับออกมาแล้วครับ ชิปล็อกนะ ออกไปเรื่อยๆนะ โอเคนะนี่ถอดออกมาได้แล้วตอนนี้เรามาดู ซีลตัวที่มีปัญหาเห็นไหมเละเทะเลย น้ำมันรั่วออกมาตรงนี้ไม่น่าฮะเนี่ยแหละที่ทำให้ น้ำมันรั่วออกมาข้างนอกเต็มไปหมด ด้านนี้มันจะไม่เหมือน ของโตโยต้า มันอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผิดอยู่อย่างเงี้ย พวกนี้ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ ครับ นี่คือซีลอีกตัวหนึ่งครับที่เราต้องซื้อ ครับเยอะหมด แล้วครับสภาพ ซื้อใหม่ครับรั่วตรงเนี้ย คลายออกครับ ครับ ซีลตัวนี้ไม่รั่วเนาะ กรอบมากเลยครับ กรอบขาดไปแล้วครับ กรอบมากเลยขาดไปแล้ว ฮะโอเคครับโอเค ก็อยู่ประมาณนี้ โอเคครับ